สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สู่รู้ คลิปนี้ครับผมจะพาไปดูความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ เมื่อได้ชมการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สนามเฟนาดู เมืองดูรังโก ประเทศเม็กซิโก วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบราซิล ทีมสาวไทยจบอันดับที่ สาม ของกลุ่ม C ส่วนบราซิลเป็นรองแชมป์ของกลุ่ม D โค้ชด้วงกิตติเดชอาจวิชัย หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยปรับตัวผู้เล่นเล็กน้อยจากเกมที่ผ่านมา ส่งดลพรสินโพ อาริสราลุนไทยสงฆ์สุชานันท์แน่นอุดร อาชิริยาพรกำใจบุญ อัมพาสมธุรัตน์ กัญญาณัฐพลมศรี สรุปผลการแข่งขันในแมตช์นี้ปรากฏว่าทีมชาติบราซิลชนะทีมชาติไทยไป สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เราจะมาดูกันครับ เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิง U สิบแปด ทีมชาติไทยสู้สุดใจพ่ายให้กับบราซิลหวิวไป หนึ่งต่อสาม เซต ว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติเขาจะมีความคิดเห็นและรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ ความคิดเห็นของท่านแรกกล่าวว่า สาวๆจากบราซิลน่าทึ่งมากในเกมนี้ สาวๆจากเมืองไทยก็เก่งมากเร็วด้วย เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่ต้นจนจบ ขอให้สาวๆทุกคนโชคดีในการก้าวขึ้นมาสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในประเทศของตัวเองนะ และท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้แบบนี้ครับ โชคดีที่บราซิลชนะ เพราะสาวไทยเล่นได้ดี ข้อดีของสาวไทยพวกนี้ พวกเขาสุภาพมาก พวกเขามักจะหัวเราะ ฉันชอบพวกเขา ฉันมีเพื่อนเป็นชาวไทย เธอทำงานกับฉันที่ญี่ปุ่นนี่ น่ารักที่สุด และท่านถัดมาก็ได้มาตอบสนับสนุนใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่า น่าจะเป็นวัฒนธรรมไทยๆ ในรุ่นชายอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ฉันได้ชมการแข่งขัน และเด็กไทยก็สุภาพมากด้วย เมื่อบังเอิญตีบอลไปใส่หน้าฝ่ายตรงข้าม ก็ข้ามไปเพื่อขอโทษ นอกจากนี้คุณสามารถเห็นพวกเขาขอบคุณผู้เชี่ยวชาญทุกคนในคอร์ต ผู้เปลี่ยนบอล ผู้ทำความสะอาดสนาม และอื่นๆอีกมากมาย และคอมเมนต์ของท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้ว่า สาวไทยเหล่านี้มีอนาคตที่ดี และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า สาวๆจากบราซิลน่าทึ่งมาก ขอแสดงความยินดีกับทีมไทย เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม และท่านถัดมาก็ได้มากล่าวเปรียบเทียบไว้ว่า สาวไทยหมายเลข สิบเอ็ด บุคลิกและอารมณ์คล้ายกับคิมของทีมชาติเกาหลี ดูจะเป็นพี่ใหญ่ที่คอยกระตุ้นทีมเสมอ และท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่า ฉันว่าเธอร่าเริงและมีแรงจูงใจมากกว่าคิมนะ และชาวต่างชาติท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความภูมิใจนักตบสาวไทย U สิบแปด ของไทยไว้ว่า ยินดีกับบราซิลด้วย แต่สาวไทยทุ่มสุดตัว ภูมิใจในตัวพวกเธอมากๆทีมไทย และท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่า ไทยทำได้ดีพวกเขามีโอกาสชนะยินดีด้วยปรบมือ และท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้แบบนี้ครับยินดีกับบราซิลด้วยอยากจะบอกว่าทีมจากไทยยอดเยี่ยมมากพวกเขาสู้ทุกคะแนนด้วยความกล้าหาญ และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าเกมยากแต่เล่นดีสาวๆบราซิลยินดีกับประเทศไทยด้วย และชาวอเมริกาท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้ว่าสาวไทยทุกคนกล้าหาญและทำได้ดีมากโดยเฉพาะในเซตที่สามสู้ต่อไป และท่านถัดมาก็ได้มากล่าวชื่นชมไว้แบบนี้ครับบราซิลเล่นดีสาวไทยก็เล่นดีเหมือนกัน และคอมเมนต์ของท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้ว่าผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดของไทยเก่งจริงๆและท่านถัดมาก็ได้มากล่าวชื่นชมนักตบสาวไทย U สิบแปด ไว้ว่าทีมไทยมีแววสูงมากแม้ว่าพวกเขาจะเตี้ยกว่าทีมส่วนใหญ่พวกเขาก็ต่อสู้ด้วยสปิริตและความมุ่งมั่น และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าบราซิลเยี่ยมและเป็นเกมที่ดีของทีมไทยผมชอบที่จะเห็นความมุ่งมั่นของผู้เล่นในสนาม และท่านถัดมาก็ได้มากล่าวไว้ว่ายินดีด้วยบราซิลรักทีมไทยเล่นให้สนุกสนุกกับเกม และท่านถัดมาก็ได้มากล่าวชื่นชมไว้แบบนี้ครับผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดดลพรเล่นดีมากผู้เล่นคนอื่นๆก็เก่งเหมือนกันนะสู้ๆนะสาวๆเพื่ออนาคตที่สดใส และท่านถัดมาก็ได้มากล่าวชมนักตบสาวไทย U สิบแปด ไปว่า ทีมไทยเป็นทีมที่สุดยอดเป็นทีมแห่งทัวร์นาเมนต์นี้เลยทีเดียว แล้วท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยมุมมองไว้แบบนี้ครับพวกเขาต้องสู้กับทีมไทยที่แข็งแกร่งมากเจอกับเซอร์เบียพวกเขาจะยากมากกว่านี้อีกมาก และท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่าเซอร์เบียที่ทรงพลังก็ได้รับความยากลำบากจากพลังเปรูเช่นกัน แล้วท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าเบอร์สิบเอ็ดของไทยเล่นได้ดีมากทำสกอร์สูงสุดได้ถึงสิบเก้าคะแนน แล้วท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์สั้นๆไว้ว่าเพียงแค่สาวไทยสูงอีกสักนิด คอมเมนต์ของท่านถัดมาเบอร์สิบเอ็ดพลังเยอะมาก และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าไม่มีอะไรต้องอายทีมไทยทำได้ดีที่สุดแล้วยิ้มเข้าไว้รักทีมไทยจากฟิลิปปินส์ และท่านถัดมาก็ได้มาให้มุมมองไว้แบบนี้ครับถ้าผู้เล่นไทยเบอร์แปดเล่นดีเท่านัดที่แล้วไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับสาวบราซิลการเคารพคู่ต่อสู้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้เล่นอายุน้อยนั่นคือทัศนคติแบบมืออาชีพ และท่านถัดมาก็ได้มากล่าวชื่นชมนักตบสาวไทย U สิบแปด ไว้ว่าต้องบอกเลยไทยเล่นได้แกร่งมากเป็นเกมที่ทำได้ดีมาก และความคิดเห็นถัดมาก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับความคิดเห็นของท่านสุดท้ายได้กล่าวไว้ว่า ปัญหาที่ผมเห็นบ่อยกับทีมไทยทั้งทีมชายและทีมหญิงพวกเขาจะทำแต้มนำบ่อยแต่ไม่สามารถจบเซตและเกมได้และในที่สุดฝ่ายตรงข้ามก็จะตามมาทันต้องมีจิตใจเป็นผู้ชนะจึงจะจบเกมได้ ก็ได้จบลงแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติเมื่อทีมวอลเลย์บอลสาวไทย U สิบแปด สู้สุดใจพ่ายให้กับบราซิลหวิวไปหนึ่งต่อสามเซต โดยเกมนี้ดลพรและอัมพาสองหัวเสาของทีมไทยทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ที่คนละสิบเจ็ดคะแนนสาวไทยแพ้ในเกมนี้ทำให้หล่นไปเล่นต่อในรอบจัดอันดับที่ เก้าถึงสิบหก โดยจะพบกับเปรูในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตีสามและเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับสาวไทย U สิบแปด ในการแข่งขันในแมตช์นี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับอย่างไรก็ตามก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามแล้วช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสู่รู้ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ